จริงเลยเอา้อาวเ,เอาละอา,อา,ะอาสี่สสวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมา,าประยุกต์ให้เป็นท่ากับร่งกายกันดีกว่าอา้าวย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกําลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกวารทั้งเจ็ดป่วหวานจะลดพดยืนจะหายไปช่วยใจจะกลับมาใสาสะอาด เลือดฝากจะกลับมาหน้าจะเด้ง <c oughs> เด้งเด้ง <c oughs> สมองจะเล่นฟรีท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอ้ายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็สบัดแขน

ข้ารีบภาจับดาวรีปิดเอลไปด้วยเป็นเป็นเป็นเอลก็เป็นเป็นเป็น้ายเป็นเป็นเป็นวายเป็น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  gumpi tua long, ream pan, yok kah singgung, pan ไปฝังไปโบก่ไปต่ปอทีบอ่บ้านด้วย <c oughs>